นี่คือพระประธานในวัดวีระโชตินะคะ มีหลวงพ่อฤาษีลิงดำอยู่สองด้านนะคะ แล้วก็วัดวีระโชติเนี่ยสร้างมาคล้ายๆกับวัดท่าซุงของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ แล้วก็ทุกคนก็จะมากราบไหว้ตรงนี้เขาไม่ให้จุดธูปนะคะ ก็จะมีดอกไม้ แล้วก็มีเอ่อเราก็สวดคาถาตามที่เขาบอกเนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะต้องไปเดินค่ะ เดินลอดใต้ฐานพระอุโบสถหลังนี้ นี่เลยค่ะ ด้านบนก็ตกแต่งไว้สวยงามมากๆเลย เป็นสิ่งที่แบบอัศจรรย์มาก เพราะว่าทำด้วยกระจก เวลาเปิดไฟก็จะสะท้อนไปมานะคะ เดินตามลูกศรนะคะ เพื่อวนสามรอบลอดใต้พระประธานนะคะ เพื่อขอพร นี่คือรูปปั้นของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เป็นสององค์ค่ะ อยู่สองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็เราก็จะลอดใต้ฐานพระประธานนี่เพื่อขอพรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองเดินตามลูกศรเลยนะคะ นี่ แล้วเขาก็จะบอกว่าให้เราสวดอิติปิโสเพื่อวนรอบสามรอบ อ้าว เดินลอดกันนะคะ ไปพร้อมๆกันค่ะ ข้างในก็สวยอย่างนี้ค่ะ เขาก็ติดกระจกสีขาวทำให้ดูสว่างไสวแล้วก็สวยงามมากๆนะคะ คล้ายๆวัดท่าซุงใช่ไหมคะ นี่แล้วก็ลูกศรที่ติดที่พื้นนี่เราก็เดินตามเนี่ยค่ะ ไปสามรอบก็จะได้สวดมนต์ไปด้วย แล้วก็วนใต้ฐานพระประธานไปด้วยนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคล แล้วเราก็มากราบด้านหน้าอีกครั้งหนึ่ง ใครที่ผ่านมาอย่าลืมแวะนะคะ วัดวีระโชติฉะเชิงเทราค่ะ